หลังคอยนาน iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง มาถึงเป็นทางการ อัปเดตใหญ่แรกหลังเปิดตัว iOS ยี่สิบหก เดือนกันยายนมาพร้อมฟีเจอร์ใหม่และการแก้ไขปัญหาที่คอยรอนานอย่างไรก็ตามมีข้อมูลบางประการที่คนไม่เคยพูดถึง และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ อัปเดต iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลังจากที่ Apple ปล่อย iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง อาร์ ซี ออกมาเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเวอร์ชันใหม่กำลังจะถึงซึ่งไม่ใช่แค่การแก้บั๊กแต่ยังมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่และปรับปรุงประสบการณ์การใช้งานอย่างมีนัยสำคัญการอัปเดตครั้งนี้ใช้เวลาทดสอบมากกว่า หนึ่ง เดือนเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างทำงานได้อย่างราบรื่น วิธีอัปเดต ผู้ใช้ iPhone รุ่นที่รองรับ iPhone สิบเอ็ด Series ขึ้นไปและ iPhone เอส อี รุ่นที่ สอง สามารถอัปเดตได้ทันทีผ่าน Over the Air โอ ที เอ โดยไปที่การตั้งค่าทั่วไปรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ ฟีเจอร์ใหม่และการปรับปรุง การปรับปรุงหน้าจอ ยู ไอ เศร้า Liquid Glass เพิ่มตัวเลือก เพิ่มความทึบ สำหรับ Liquid Glass ช่วยให้ผู้ใช้ที่ไม่ชอบความโปร่งแสงมากเกินไปสามารถปรับแต่งได้ Alarms Timers ปัญหากดปิดนาฬิกาปลุกโดยไม่ตั้งใจถูกแก้ไขโดยต้องใช้การ ปัดเพื่อปิด แทนการแตะปุ่มเดียว Lock Screen Camera เพิ่มตัวเลือกปิดการปัดหน้าจอ Lock Screen เพื่อเปิดกล้องช่วยป้องกันปัญหากล้องเปิดเองในกระเป๋า การอัปเดตฟีเจอร์หลัก Apple Intelligence อัปเกรดความสามารถรองรับภาษาเพิ่มเติม ยังไม่รองรับภาษาไทย แต่คุณคิดว่าภาษาไทยจะเข้ามาในอนาคตหรือไม่ AirPods Live Translation เพิ่มภาษาใหม่ สี่ ภาษาสำหรับฟีเจอร์แปลภาษาแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ต้องการสื่อสารกับผู้คนรอบตัว Apple Music เพิ่มการสนับสนุน Swipe Gesture ใน Mini Player และ Automix ผ่าน AirPlay ทำให้การฟังเพลงสะดวกยิ่งขึ้น การปรับปรุงแอปและการเชื่อมต่อ Local Capture เพิ่มการควบคุมเกณฑ์สำหรับไมโครโฟน ยู เอส บี ภายนอกและเลือกตำแหน่งบันทึกไฟล์ Fitness เพิ่มการออกกำลังกายย้อนหลังโดยตรงในแอป FaceTime ปรับปรุงคุณภาพเสียงสนทนาในสภาวะอินเทอร์เน็ตช้า การควบคุมโดยผู้ปกครอง เปิดใช้งาน Communication Safety และตัวกรองเนื้อหาเว็บเป็นค่าเริ่มต้นสำหรับบัญชีเด็กอายุ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี คำถามที่น่าสนใจ ด้วยการเพิ่มฟีเจอร์และการปรับปรุงเหล่านี้คุณคิดว่า iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การใช้งาน iPhone ของคุณอย่างไร และคุณมีความคาดหวังอะไรอีกบ้างจาก Apple ในอนาคต อย่าลืมอัปเดตแล้วมาแชร์ประสบการณ์กันในส่วนความคิดเห็น